บนโลกของเรานั้นมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าทึ่งและน่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นอยู่มากมาย ซึ่งบางปรากฏการณ์นอกจากจะแปลกประหลาดแล้ว มันก็ยังมีความสวยงามที่น่าประทับใจซ่อนเอาไว้ด้วย ดังนั้นไม่ว่าปรากฏการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจเหล่านี้จะเกิดขึ้นในสถานที่ไกลเพียงใด ก็ยังมีผู้คนที่หลงใหลในความสวยงามของธรรมชาติ พร้อมที่จะดั้นด้นเดินทางไปเพื่อชื่นชมอยู่เสมอ วันนี้เราจึงอยากขอพาทุกท่านไปรับชมสิบปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่แปลกประหลาดและสวยงามเป็นอย่างมาก ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลย หนึ่ง ลาวาสีน้ำเงิน ลาวาสีน้ำเงินนะครับ ถือเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หาชมได้ยากและน่าทึ่งเป็นอย่างมาก เพราะโดยปกติแล้ว ลาวาที่เราพบเห็นมักจะมีสีแดง สีส้ม หรือไม่ก็สีเหลืองนะครับ เพราะมันเกิดจากความร้อนของหินที่ถูกหลอมละลาย แต่ว่าลาวาสีน้ำเงินจะเกิดจากกระบวนการทางเคมีที่ต่างออกไปครับ ซึ่งลาวาสีน้ำเงินจะเกิดจากการเผาไหม้ของก๊าซกำมะถันที่มีอุณหภูมิที่สูงมากๆ เมื่อก๊าซกำมะถันพ่นออกมาจากภูเขาไฟ และได้สัมผัสกับออกซิเจนในอากาศจนเกิดการลุกไหม้ ก็จะปล่อยเปลวสีน้ำเงินหรือสีม่วง ทำให้ดูเหมือนกับว่าลาวาที่ออกมานั้นมันมีสีน้ำเงินนั่นเองครับ และหนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในการพบเห็นลาวาสีน้ำเงิน นั่นก็คือที่ภูเขาไฟคาวาอิเจน ในประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่มีทะเลสาบกรดกำมะถัน และเป็นที่รู้จักกันของนักท่องเที่ยวและนักธรณีวิทยาเป็นอย่างดีเลยนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะพบเจอกันได้บ่อยๆ เพราะมันต้องอยู่บนเงื่อนไขที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปริมาณกำมะถันที่ต้องมีมากเพียงพอ รวมไปถึงการเผาไหม้ในอุณหภูมิที่สูงกว่า สามร้อยหกสิบ องศา และยังต้องมีออกซิเจนที่เพียงพอในกระบวนการเผาไหม้จึงจะสามารถเกิดขึ้นได้ ซึ่งโดยปกติการเผาไหม้ของกำมะถันมันจะปล่อยก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ซึ่งเป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจของมนุษย์ หากคุณได้มีโอกาสไปชมที่นี่ ก็เตรียมตัวให้ดีๆ และปฏิบัติตามคำแนะนำด้านความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ สอง รุ้งแสงจันทร์ รุ้งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สวยงามและน่าอัศจรรย์ ซึ่งโดยปกติเราจะเห็นรุ้งในช่วงเวลากลางวันหลังฝนตก แต่คุณทราบหรือไม่ครับว่าในเวลากลางคืนเราก็สามารถเห็นรุ้งได้เหมือนกัน โดยรุ้งที่เห็นในเวลากลางคืนนั้น เขาจะเรียกกันว่ารุ้งแสงจันทร์หรือรุ้งจันทรานะครับ ซึ่งอย่างแรกเราต้องรู้กันก่อนครับว่า รุ้งหรือรุ้งกินน้ำมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ซึ่งปรากฏการณ์ดังกล่าวมันเกิดขึ้นจากการหักเหของแสงจากดวงอาทิตย์ผ่านละอองหรือหยดน้ำที่อยู่ในอากาศแล้วก็มีการกระจายออกเป็นแถบสีต่างๆอย่างที่เราเห็นกันนะครับส่วนรุ้งแสงจันทร์มันจะเกิดขึ้นแบบเดียวกับรุ้งกินน้ำนั่นแหละครับแต่มันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืนและใช้แสงสะท้อนจากดวงจันทร์แทนแสงอาทิตย์โดยตรงในการหักเหแสงให้เกิดเป็นแถบสีรุ้งแต่เนื่องจากแสงของดวงจันทร์มันจะมีความสว่างน้อยกว่าแสงของดวงอาทิตย์มาก นั่นจึงทำให้แถบของสีรุ้งอ่อนมากๆจนทำให้สายตามนุษย์ยากที่จะแยกแยะสีออกได้นั่นจึงทำให้เรามองเห็นเป็นแถบสีขาวนั่นเองครับซึ่งรุ้งแสงจันทร์อาจจะเกิดขึ้นได้ในขณะที่ท้องฟ้ายามค่ำคืนมืดสนิท โดยปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นได้หลายแห่งบนโลกแต่ทุกอย่างมันต้องอยู่บนความเหมาะสมตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้นะครับแต่แอดก็ไม่รู้ว่าในเมืองไทยของเราจะมีหรือเปล่านะครับถ้าใครที่เคยพบเจอก็ช่วยคอมเมนต์บอกเราด้านล่างหน่อยนะครับ สาม ปรากฏการณ์เมฆม้วน นี่คือหนึ่งในปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของก้อนเมฆที่หาชมได้ยากอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันคือการม้วนตัวของก้อนเมฆที่เรียกกันว่า Morning Glory Cloud โดยมันจะมีลักษณะเป็นก้อนเมฆขนาดใหญ่ที่ทอดยาวหลายกิโลเมตรซึ่งเคยถูกพบว่ามันสามารถมีความยาวได้ถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรเลยนะครับแต่โดยทั่วไปมันจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรซึ่งในบางครั้งอาจเกิดมากถึง สิบ ม้วนที่เรียงต่อกันเลยก็มีครับ ซึ่งสาเหตุของการเกิดปรากฏการณ์ทางอุตุนิยมวิทยาที่ซับซ้อนนี้ มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทุกอย่างต้องลงตัวไม่ว่าจะเป็นการหมุนเวียนของบรรยากาศในบริเวณที่มีความกดอากาศสูงและต่ำที่เคลื่อนที่สัมผัสกัน รวมถึงมวลของอากาศเย็นจากทะเลที่เข้าปะทะกับอากาศร้อนบนแผ่นดินทำให้เกิดการพับตัวของกระแสลมและสร้างเมฆที่ยาวต่อเนื่องกันนั่นเองครับ โดยปรากฏการณ์นี้สามารถพบได้เหนือน่านฟ้าทางตอนเหนือของประเทศออสเตรเลียในช่วงปลายเดือนกันยาไปจนถึงช่วงต้นเดือนพฤศจิกาและในบางพื้นที่ของอเมริการวมถึงยุโรปแล้วก็เอเชียด้วยนะครับ สี่ ทะเลสาบอัญมณี ทะเลสาบไบคานถือเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่และลึกที่สุดในโลกนั่นเป็นเพราะว่ามันมีแม่น้ำถึง สามร้อยสามสิบ สายที่ไหลลงสู่ทะเลสาบไบคานที่กว้างใหญ่กินพื้นที่กว่า สามหมื่นหนึ่งพัน ตารางกิโลเมตรในประเทศรัสเซียนอกจากนั้นมันยังมีความลึกมากถึง หนึ่งพันหกร้อย เมตรที่นี่ถือเป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์และยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำจืดนานาชนิด นอกจากนั้นทะเลสาบแห่งนี้ยังถือเป็นทะเลสาบโบราณที่เก่าแก่ที่สุดในโลกทางธรณีวิทยาด้วยอายุมากถึง ยี่สิ สิบห้าถึงสามสิบ ล้านปีเลยนะครับ โดยทะเลสาบไบคานเป็นเจ้าของสมญานามว่าดวงตาสีน้ำเงินแห่งไซบีเรีย นั่นเป็นเพราะว่าในช่วงของฤดูหนาว เมื่ออุณหภูมิลดลงถึงลบสามสิบแปดองศาเซลเซียส น้ำในทะเลสาบที่ใสราวกับคริสตัลจะก่อตัวเป็นน้ำแข็งใสราวกับอัญมณีที่ส่องแสงระยิบระยับ ทำให้ก้อนน้ำแข็งใสขนาดใหญ่มหึมาเหล่านี้ เปล่งประกายราวกับเป็นเทอร์คอย อัญมณีที่มีสีฟ้าอมสีเขียวในยามแสงสว่างที่กระทบกับมัน อุณหภูมิเยือกแข็งประกอบกับลมที่พัดผ่าน สามารถสร้างก้อนอัญมณีน้ำแข็งขนาดใหญ่ได้ถึง สิบห้า เมตร และยังสามารถเปลี่ยนพื้นผิวทะเลสาบให้กลายเป็นดินแดนเยือกแข็งที่แสนสุดมหัศจรรย์อย่างที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ครับ ห้า เสาเพลิงปีศาจ นี่คือหนึ่งในปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ชวนขนลุกมากเลยนะครับ มันมีชื่อเรียกว่าเสาเพลิงปีศาจหรือทอร์นาโดไฟ โดยมันจะเกิดขึ้นเมื่อเปลวไฟจากไฟป่าหรือการเผาไหม้ขนาดใหญ่ถูกกระแสลมและอุณหภูมิทำให้เกิดเป็นกระแสลมหมุนวนที่เป็นลำขึ้นไปในอากาศ ซึ่งลักษณะของมันจะคล้ายกับการเกิดพายุหมุน แต่แตกต่างกันตรงที่มันจะมีเปลวไฟที่หมุนวนอยู่ด้านในด้วยครับ โดยอาจมีความสูงได้ถึงหลายร้อยเมตร หรืออาจสูงได้เป็นกิโลเมตร และมีความเร็วของลมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเชียวนะครับ อันนี้เราพูดถึงในกรณีที่มันรุนแรงที่สุดนะครับ ซึ่งมันถือเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ยากจะเกิดขึ้น เนื่องจากมันจะต้องอยู่ในสภาวะที่เหมาะสม คือมันจะต้องมีอุณหภูมิของอากาศและกระแสลมที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับ จึงจะสามารถเกิดขึ้นได้ แต่เบื้องหลังความแปลกของปรากฏการณ์ดังกล่าว มันก็ซ่อนความน่ากลัวเอาไว้ด้วยนะครับ นั่นก็คือว่าเสาเพลิงหมุนยิ่งมีความรุนแรงมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งทำให้ไฟที่หมุนขึ้นไปนั้น กระจายไปยังพื้นที่อื่นๆได้อย่างรวดเร็ว และสร้างความเสียหายได้เป็นอย่างมากนั่นเองครับ หก เปลวไฟในม่านน้ำตก Eternal Flame Fall เป็นน้ำตกขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ในรัฐนิวยอร์กของประเทศสหรัฐอเมริกา ความพิเศษของน้ำตกแห่งนี้นั่นก็คือ หลังม่านน้ำตกมันจะมีเปลวไฟที่ลุกอยู่ตลอดเวลา โดยเปลวไฟนี้เกิดจากก๊าซที่มีการทับถมกัน ซึ่งมีปริมาณที่มากพอที่ทำให้เกิดเป็นไฟลุกอยู่ตลอดเวลา ซึ่งในช่วงของฤดูร้อน เปลวไฟจะมีแสงสว่างมากและทำให้เห็นได้อย่างชัดเจน เนื่องจากปริมาณน้ำที่ไหลลงมามีน้อยลงนั่นเองครับ และสาเหตุที่ทำให้เกิดเปลวไฟนั่นก็คือก๊าซธรรมชาติประเภทโพรเพน อีเทน แล้วก็มีเทน ที่ออกมาจากใต้ดินในบริเวณนั้นที่เกิดจากการสะสมอยู่ในโพรงถ้ำจนทำให้เกิดการลุกติดเป็นไฟขึ้นมาตลอดเวลานั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ดี ในบางครั้งปริมาณก๊าซที่ลดลงอย่างชั่วคราว ก็อาจทำให้ไฟดับได้นะครับ และเมื่อไฟดับนักท่องเที่ยวหรือคนท้องถิ่นที่เดินทางผ่านไปผ่านมาพบเห็นเข้า เขาก็จะจุดมันขึ้นมาใหม่อีกครั้งครับ เจ็ด เสาแสง สำหรับคนที่อยู่ในประเทศแถบร้อนอย่างเรานะครับ แทบจะไม่มีโอกาสได้เห็น หรือรู้จักกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เรียกว่าปรากฏการณ์เสาแสงเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เพราะปรากฏการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นจากการสะท้อนของแสงจากผลึกน้ำแข็งเล็กๆที่อยู่ในชั้นบรรยากาศหรือในก้อนเมฆ โดยแหล่งกำเนิดแสงของปรากฏการณ์นี้จะมาจากดวงอาทิตย์ โดยปกติจะเกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์อยู่ใกล้หรือต่ำกว่าขอบฟ้านะครับ ซึ่งหากปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นจากดวงอาทิตย์ เราจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเสาแสงอาทิตย์ หรือโซลาพิวล่า และนอกจากแสงของดวงอาทิตย์แล้ว มันก็ยังสามารถเกิดขึ้นได้จากแสงของดวงจันทร์ หรือเสาไฟข้างทาง ก็สามารถทำให้ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นมาได้นะครับ มันเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่ไม่ได้พบเห็นกันบ่อยๆ เพราะถ้าจะเกิดขึ้นได้ มันจะต้องมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าลบยี่สิบองศาเซลเซียส รวมถึงยังต้องมีผลึกและเกล็ดน้ำแข็งจำนวนมากในชั้นบรรยากาศเท่านั้นนะครับ ซึ่งการเกิดขึ้นของปรากฏการณ์เสาแสงนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้หลายพื้นที่ทั่วโลก ทั้งนี้มันยังไม่สามารถทำนายว่าจะเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นเมื่อใด นั่นจึงทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่หาชมได้ยากยิ่งกว่าแสงเหนือซะอีกนะครับ แปด ทุ่งดอกน้ำแข็ง ปรากฏการณ์ดอกน้ำแข็งมักจะเกิดขึ้นบริเวณทะเลสาบที่เริ่มจะกลายเป็นน้ำแข็งและมีผิวน้ำที่เงียบสงบ ซึ่งมันจะมีลักษณะคล้ายกับเข็มหรือน้ำแข็งแผ่นบางๆที่ซ้อนกันเป็นชั้นๆ เหมือนกับดอกไม้สีขาวที่กระจายตัวอยู่ทั่วบริเวณพื้นผิวทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็ง ซึ่งดอกไม้น้ำแข็งส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่ออากาศด้านบนมีความเย็นมากกว่าใต้แผ่นน้ำแข็งด้านล่าง เมื่อมีไอน้ำที่อิ่มตัวแทรกตัวขึ้นมาตามแผ่นของน้ำแข็งกระทบกับความเย็นที่อยู่ด้านบน จึงทำให้เกิดเป็นเกล็ดน้ำแข็งที่มีลักษณะต่างๆ โดยจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของบรรยากาศบริเวณนั้นนะครับ โดยดอกไม้น้ำแข็งจะมีความบอบบางเป็นอย่างมาก และจะละลายเมื่อเจอกับแสงแดด ดังนั้นปรากฏการณ์นี้จึงเกิดขึ้นเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆ และมักเกิดขึ้นในช่วงเวลาเช้า หรือในช่วงที่ไม่มีแสงแดดส่องลงมาถึงนั่นเองครับ โดยนักวิทยาศาสตร์ยังระบุว่า ดอกไม้น้ำแข็งจะก่อตัวขึ้นเฉพาะบนแผ่นน้ำแข็งที่บางและเกิดขึ้นใหม่ๆเท่านั้น และเมื่อเงื่อนไขเหมาะสม ดอกไม้น้ำแข็งนับพันนับหมื่นดอก จะเบ่งบานกลายเป็นทุ่งดอกไม้สีขาวกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สวยงามและหาดูได้ยากมากๆเลยนะครับ เก้า ดวงจันทร์สีเลือด นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าบัตมูลหรือดวงจันทร์สีเลือด มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างจันทรุปราคาที่เต็มดวง เมื่อโลกอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์และก็ดวงจันทร์ ทำให้แสงของดวงอาทิตย์ไม่สามารถที่จะส่องไปถึงดวงจันทร์ได้โดยตรง แต่แสงบางส่วนจากดวงอาทิตย์ที่ผ่านชั้นบรรยากาศโลกจะถูกหักเหและกระจายตัว ทำให้แสงสีฟ้าถูกกรองออกไปเหลือแต่แสงสีแดงและสีส้มที่ตกไปกระทบกับผิวของดวงจันทร์จึงส่งผลทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เป็นสีแดงคล้ายกับเลือดอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ครับเมื่อเกิดปรากฏการณ์นี้มันก็ไม่ได้เป็นสีแดงเลือดเสมอไปนะครับเพราะบางครั้งมันอาจเป็นสีแดงเข้มสีแดงส้มหรือแม้แต่สีแดงอมน้ำตาลก็ได้มันขึ้นอยู่กับปริมาณของฝุ่นควันหรือมลพิษในชั้นบรรยากาศโลก รวมถึงมุมของเงาโลกที่บดบังดวงจันทร์ด้วยนะครับ ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วบลัดมูนจะเกิดขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อปีขึ้นอยู่กับตำแหน่งของโลกดวงจันทร์แล้วก็ดวงอาทิตย์ที่จะต้องโคจรมาอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมซึ่งในอดีตหลายวัฒนธรรมเชื่อกันว่าการเกิดบลัดมูนถือเป็นลางร้ายแต่ในด้านของวิทยาศาสตร์บลัดมูนถือเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เกิดขึ้นแบบปกติและไม่มีผลกระทบอะไรต่อโลกด้วยนะครับ สิบ นกกิ้งโครงเริงระบำ ในช่วงฤดูใบไม้ผลิและในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนกหลายสายพันธุ์จะทำการอพยพเพื่อทำการผสมพันธุ์และหนีหนาวลงไปทางใต้รวมถึงนกกิ้งโครงด้วยโดยหลังช่วงพระอาทิตย์ตกใหม่ๆจะเกิดปรากฏการณ์ที่คนพื้นเมืองเรียกกันว่าซอโซที่หมายถึงพระอาทิตย์สีดำและบางคนจะเรียกเหตุการณ์นี้ว่าเมอร์เมอเรชันซึ่งเป็นปรากฏการณ์ของนกกิ้งโครงจำนวนมากที่มารวมตัวกันบางทีอาจมีจำนวนเป็นหลักหมื่นและเป็นหลักแสนตัวเลยก็มีนะครับซึ่งการรวมกลุ่มแบบนี้นอกจากจะช่วยในการหาอาหารแล้วมันยังเป็นการช่วยสร้างกลไกเพื่อป้องกันตัวไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของนักล่าอย่างเช่นพวกเหยี่ยวซึ่งตามปกติแล้วเหยี่ยวจะไม่นิยมเข้าโจมตีฝูงนกขนาดใหญ่เช่นนี้นะครับ และภาพเหตุการณ์ที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับมันคือเหตุการณ์ที่นกกิ้งโครงจำนวนมากกำลังตัดสินใจที่จะหาสถานที่ในการพักค้างคืนและทำให้เกิดเป็นภาพของฝูงนกกิ้งโครงเริงระบำในยามค่ำก่อตัวเป็นรูปร่างต่างๆนับเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับสิบปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เราคิดว่ามันแปลกและอยากนำมาฝากกันและหวังว่าทุกท่านคงจะชื่นชอบคลิปนี้นะครับและก่อนจะจากกันไปสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สักหน่อยนะครับเผื่อว่าเรามีคลิปใหม่ๆขึ้นมาคุณจะได้ไม่พลาดบาย